โครงงานสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ วัตถุประสงค์ เพื่อ ลดขยะจากกะลามะพร้าว บางบางพื้นที่ อาจจะทิ้งแล้วเป็นขยะเหม็นเน่า วัสดุอุปกรณ์ก็มีกะลามะพร้าว หลอดไฟ แอล อี ดี ขั้วหลอดไฟและสายไฟ สวิตช์เปิดปิด แล้วก็สว่านเลื่อย กระดาษทราย แล้วก็น้ำยาเคลือบเงา ขั้นตอนการทำ
ถ้ามันเป็นการ มาลอยนะคะมันร้อน มันอาจจะ ก็เป็นข้อห้าม ในการใช้ว่าใช้ในระยะเวลากี่ชั่วโมงอันนี้ไว้ใช้แบบอ่านหนังสือไหมหรือว่าใช้ประดับตกแต่งในบ้าน
น้ำร้อนเลยเนาะ
เอ่อ
ใส่ไส้ด้วย
ก่อนที่จะมาเป็นชิ้นงานชิ้นนี้ค่ะ มีการทดลอง ความสว่าง อันนี้ที่มืดใช่ไหมใช่อ่าเพราะฉะนั้นถ้า เราได้มีการทดสอบว่าที่เรา ตรงรู ใช่ไหม ที่เจาะรูครูก็เลยอยากรู้ว่ามันมันมันส่งผลไหมในการที่เราเจาะรูเข้าไป
ไม่มีค่ะ
แสดงว่าแสงไฟเราออกมาจากแค่ ตรงกะลาไม่ได้ออกไปที่ สู่